ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ชั้นวางหนังสือของเรานะคะ เย่เย่ ค่ะ เริ่มแรกเราก็มาเช็คสินค้าก่อนนะคะ ว่ามัน ได้ครบไหม ค่ะ ก็จะมีชั้นนะคะ แล้วก็มีน็อต แล้วก็มีใบวิธีทำแค่นี้นะคะ จะไม่ได้แถม ไขควงนะคะ อ่า อันนี้ก็คือตัดมา ให้ดูเลยนะคะ มันจะมีร่องอะค่ะ มันจะเป็น มันจะมีฝั่งร่อง ด้านข้างสองอันค่ะ ถ้า ถ้าเป็นข้างล่างข้างบนก็จะมีร่องแค่ฝั่งเดียว ถ้าเป็นชั้นสองชั้นสามก็จะมีร่อง สองทาง ค่ะ อยู่สองแผ่นนี่แหละ อ่า แล้วเราก็หันฝั่งที่มันมีร่องอะค่ะ เข้าหากัน ทั้งหมดเลย แล้วก็ประกอบทีละฝั่งนะคะ ก็คือขัน ขันน็อตตาม ตามรอยที่เขาทำไว้อะค่ะ เขาจะเจาะรูไว้ให้เราเบื้องต้นอยู่นะคะ เราก็แค่แบบ เจาะตามรอยเขา มันก็จะตรงชั้นพอดี ค่ะ อ่า ก็ขันน็อตไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ค่ะ มันจะมี รอยที่เขาแบบ ทำไว้อยู่นะคะ เราก็แค่ขันน็อตตามรอยไปเรื่อยๆให้ครบนะคะ ตาม ตามชั้นนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ มันจะมีรอยแบบนี้ค่ะ เราก็ขันไปเรื่อยๆ โอ้ย คลิปหลุดบ่อยจังเลย อ่า ก็ขันน็อตไปเรื่อยๆนะคะ ขันทีละชั้นไป หัน หันฝั่งที่มันเป็นร่อง หันมาไว้ทางเดียวกันนะคะ ไอ้ที่มันเป็นร่องหัน หันเข้าข้างในทั้งหมด แล้วก็เอา ฝั่งที่เป็นร่องเอาไว้ข้างบน ค่ะ อ่า เสร็จฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ มาทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อ่า แล้วก็ใส่แผ่นหลังก่อนนะคะ อ่า ใส่ตามร่องอะค่ะ นี่แหละที่ที่หันไปทางเดียวกันก็เพราะ เอาไว้ใส่แผ่นหลัง อ่า โอเค ถ้ามันเข้าล็อกมันก็จะพอดีเป๊ะเลยนะคะ อืม ตั้งแต่ซื้อชั้นมาชั้นนี้แบบชอบมากๆเลยแบบ ไม้แน่นมาก ดี แต่มันมันก็ไม่ได้ขันยากขนาดนั้นนะคะ แต่ มันมันไม่แตกอะค่ะ ถ้าถ้าเนื้อไม้มันไม่แน่นมันจะแตก ไม่ไม่แตกข้างข้างบนมันก็จะเป็น ไอ ไม้ส่วนข้างล่างอะมันจะแตก ร้านนี้ดีมากๆใช้วัสดุดีมากแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะร้านนี้ อ่า อันนี้ดูขันน็อตใกล้ๆเลยนะคะ สำหรับแรงผู้หญิงก็ถือว่า ถือว่าไม่ยากนะคะ ขันง่ายเลย ไม่ไม่ถึงกับปวดแขนก็ขันไปเรื่อยๆ ผู้หญิงตัวคนเดียวอยู่หออะไรเงี้ยก็ สบายเลย ทำคนเดียวได้สบายเลยค่ะ ไม่ได้หนักอะไรมากมาย เพราะว่านี่ก็ไม่ได้แบบแรงเยอะอะไรนะ ก็ยังทำได้เลย อ่า นี่ขันขันน็อตเสร็จตรงนี้ก็คือเสร็จเลยนะคะ อ่า ขันเข้าไปให้สุด อ่า อ่า เสร็จแล้ว เย่ เสร็จแล้วชั้นหนังสือของเรา สามารถเอาไปเป็นชั้นวางของได้นะคะ นี่ซื้อมาไว้ เอาไว้ขายของในไลฟ์สดนะคะ โชว์สินค้า เพราะว่ามันเป็นชั้นสีขาวเนาะ มันจะทำให้ สินค้าเราเด่น อ่า แล้วก็ติดไฟซะหน่อยนี่แบบ อื้อหือ สวยเลย อ่า ความสูงของชั้นนะคะ สูง เจ็ดสิบห้า กว้าง หกสิบ แล้วก็ลึก สิบเจ็ด นะคะ ค่ะ ของแต่ละชั้นก็ประมาณฝ่ามือนะคะ สำหรับใครสนใจก็เดี๋ยวแปะพิกัดไปใต้คลิปนะคะ